3นักเตะเชลซีที่เกมเองอยากได้ไปอยู่กับทีมลิเวอร์พูลครับ
คนก็จะคิดว่าผมจะเอาโคพาเมอร์จะเอาไคเซโด
จะเอา
เอนโซ
แล้วเอา
แต่ผมไม่เอาเลยสามคนนี้ไม่เอาเลยพูดตรงไม่เอาเลย ผมชอบนะผมชอบที่สุดผมน่าชอบไอ้มาดูเอเค
เฮ้ย
ผมชอบทักษะการเลี้ยงบอลของเขาผมมองเห็นภาพเลยว่าไอ้ตัวนี้แทนซาร่าได้แน่ๆ ล็อกเข้าซ้ายปั๊บนี่
ก็ไม่ต้องต่อสัญญาซาร่าเอามาดูเอเก้ไป
อ่ะนี่ก็เป็นตัวเลือกที่ดีอีกคนนึงเนี่ยผมว่าตัวนี้อยากได้มานานละ
ใคร
โรเมโอลาเวีย
เป็นตัว holding midfield
นี่คือ holding midfield เอามาเนี่ยทดแทนเอนโดได้
ครับ
หลักๆแล้วจริงๆที่โรงพยาบาลที่ลิเวอร์พูลมันขาดผอ.โรงพยาบาล ก็เลยอยากได้มาควบคุมตรงนี้ด้วย อยากให้มาดูแลงานตรงนี้เพราะเอามาได้2 job ไงนอกจากนักบอลยังเป็นผอ.โรงพยาบาลได้ด้วย นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคืออ่ะเดี๋ยว กองหลัง
แทนฟันได
แทนโกเมสเลยเดี๋ยวโกเมสต้องย้ายแล้วฟันได้ยังอยู่มันได้ไม่เป็นไรฟันได้ยังอยู่ขอเซนเตอร์สักตัวหนึ่งมาเป็น backup ถ้าเลือกจากที่ดีที่สุดที่เชลซีมีอ่ะ เมโนบาเดชิล
ก็
เคมีผมว่าได้
บาเดชิลมาดูเอเก้
ครับ
ลาเวีย
ลาเวีย3ตัวนี้
มึงเอาไปซะเดี๋ยวนี้